เอาละครับ ตอนนี้ครับผม เราก็มาอยู่ที่แลนด์มาร์คของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ซึ่งเป็นบ้านเกิดของผมเองนะครับผม มื้อนี้นะครับผมจะพาขึ้นไปเบิ่งนะครับ หอโหวดร้อยเอ็ดนะครับ สูง 101 เมตรนะครับ แต่สูงตระหง่านนะครับผม ตั้งอยู่ที่นะครับผม กลางใจเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะครับ ถ้าไผไปไผมาก็อย่าลืมไปเบิ่งนะครับผม
เออ ย่างตามก่อน ย่างตาม มองหน้าออกไป เออ มองหน้าออกไปเลย อย่าไปมองมัน อย่าไปเบิ่ง มองหน้าออกไปพุ้น เออ นั่นล่ะ มองหน้าออกไปพุ้นล่ะ นั่นล่ะ ย่างเลย ย่าง ย่างเลยนะ อย่าไปมองลง อย่าไปมองลง
นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ เฮากะอยู่ชั้นที่ 34 นะครับผม ของจุดสกายวอล์กของร้อยเอ็ดทาวเวอร์นะครับ ตอนนี้ครับ ได้มีโอกาสนะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ โอ้ ยังสวยยังงามเหมือนเก่าครับผม บรรยากาศดีครับ ขอเชิญครับผม พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม ถ้ามีโอกาสก็แวะกลับมาเที่ยวมาชมนะครับผม เมืองร้อยเอ็ด เมืองสาเกตนครนะครับผม ครับ ข้างล่างก็สิเห็นบึงพลาญชัยครับผม วิวบรรยากาศรอบด้านของจังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะครับผม สวยงามมากครับผม งามอีหลีครับ ส่วนฝั่งทางนี้ครับ เสียงแก๊ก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  ตาย้านคือดอก กระจกสิแตก เอาละครับ ตอนนี้นะครับผม หลังจากที่เฮานะครับ สักการะนะครับผม พระบรมสารีริกธาตุนะครับผม ณ ห้องพุทธพิมานเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวเฮาก็สิลงไปนะครับผม ชั้นล่างนะครับผม ไปแล้วนะครับ ตอนนี้นี่ครับ สวยงามอีหลีครับ โอ้ ส่วนมากมีแต่คนไทย ตอนนี้ก็มีคนจีนเยอะ
มันว่าสิลงเรียกคนได้ขาย